ดีครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Plants versus. Zombies สองนะครับ รู้สึกเล่นแล้วแบบเล่นยาวมากนะ จนปลดล็อกด่านที่สองมาแล้วเนี่ย Pirate Sea นะครับ แต่เดี๋ยวกลับไปด่านหนึ่งก่อน ลงเล่นด่านบอสก่อน มันเป็นด่านพิเศษเดี๋ยวค่อยเล่น เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเล่น อ้าว เดี๋ยวมาเล่นบาด่านบอสกันนะครับ มา มาเล่นให้ดูกันว่ามันเป็นยังไง ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ จะไปเล่นอีกทีนะครับคือมันสนุกดีนะ มาเลยเจ้าบอส ไม่รู้มันคือตัวอะไร นี่คือคนเข้าโปรประตูไอ้ฝั่งตัว ไอ้ไฟมัน โอ้มันยิงไม่ตาย ต้องปล่อยมัน ตีก่อน มือแรงไป เฮ้ยกดผิดเหรอวะ ไปมันก็ เตอร์โอ้ เตอร์ไปไป กดเต้ นี่เราก็ฟีด เราก็ฟีด ลาก ยิงเลยยิง เฮ้ยทำไมเขาไม่ตีล่ะเฮ้ย ทำไมตัวใหญ่มันถึกจังวะ ถึกเกินแล้ว โอ้ อือหือ ยิง ตัวนะมาอีกแล้ว อันนี้โดนฟรีโดนฟรีไป อืมสองตัวเดี๋ยว ตัวเลยเหรอเฮ้ยมันกระโดดมาอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ What the hell เราสู้รอบแรกไม่มีอะไรเลย โหดเลยเนี่ย ไม้หมดแล้ว วันนี้ วัดอือเอาเรียบร้อย โอ้ยตีเราไม่ได้นี้มาในกุญแจ เปิดเปิด เปิด อยากให้ เดี๋ยวเราจะไปลุยด่านไพเรตซีกันนะครับ เออ จึ๊บ ไพเรตซี อีกสองอันเหมือนกันความยากเท่ากัน มา แต่โจรสลัดมันจะเป็นยังไงกันแต่แล้วนี่มันข้าวโพดนี่นะ แป๊บนึงนะ บอกต้นไม้ อยู่หกอัน ต้นไม้นี่มันจะได้บูนะเวลาโต เอา เอา นี่ดีกว่า ไม่ใช้บ่อย ชึบ มาครับ ไฮเรซี มันจะเป็นยังไงกันด่านที่หนึ่ง จะได้เจ้าข้าวโพด ทำไมมีร่องตรงกลางด้วย รู้สึกซอมบี้ก็ดูไม่มีอะไร แล้วก็นี่ดีกว่าตัวนี้เลย ไม่รู้มันจะมีอะไรพิเศษไหมนะ ตรงกลางทำไมมันมีร่องด้วย หรือว่าซอมบี้มันจะแบบว่ายน้ำมา อาจจะเป็นไปได้ วางไป วางมาวิไปก่อนระเบิดอยู่นี่นะจ๊ะ อีทระเบิด ระเบิดมันไม่ได้ เหมือนด่านนี้ไม่มีหลุมศพนะก็ดี ชึบ ตรงกลางไม่รู้ว่าซอมบี้มันจะมายังไง หรือว่ามันจะไม่มา โอ๊ะมันโหมา What มันโหมาเลยอะต่อยมันบล็อกช้อย นี้เลยเหรอ โอ้ my god โหมา โอ้โห ปิ้ง โอ้โหมาอีกแล้ว โดนต่อยล่วงไปดี ตัวหนึ่งตายดิเตอร์ จัดการมัน ได้ข้าวโพดมาแล้วข้าวโพด damage มันเบานะ แต่ว่าเวลาปาไปมันมีโอกาสที่ข้าวโพดมันจะแปะหน้าซอมบี้ด้วยนะครับ นี่อ๋อเนย เนย มันจะปาข้าวโพดแล้วก็มีโอกาสเป็นเนยไปแปะหน้าซอมบี้ ห้อยหัวกับนก คือมันบินได้เหรอ ไม่รู้ เอาข้าวโพดไปลองใช้ดิเอามา เอาข้าวโพดมาลองใช้หน่อยละกัน ไม่รู้ว่ามันจะดีไหมอะ damage มันเบา แต่มันมีโอกาสที่เนยมันจะไปแปะหน้าซอมบี้ ทำให้ stun
The zombies are coming.
ไปก่อนระเบิดรออยู่ ชึบ ไปก่อนมีระเบิดรออยู่ชึบ โอเค เราวางข้าวโพดดักไว้ก่อนได้ไหมตรงนี้ วางดักไว้ก่อนน่าจะดีกว่า ไปวางข้าวโพดไป ปาข้าวโพดใส่ซอมบี้เออ นี่มันมาแล้ว อืมแน่เลยแปะหน้าซอมบี้ได้หมด ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยฟรีได้ปะอ้าวตายซะก่อน บีเตอร์ไป ตัว ตัว เนี่ย เอาล่วงเลย ถ้าโดนเนยคือมันล่วงถ้าเกิดมันตายคือมันล่วงเลยอ๋ออ๋อโดนเนยคือล่วงเลย เอาเนยแปะหน้ามันให้หมดเลย คืออันติเอาเนยแปะหน้าให้หมด แปะหน้ามันให้หมด อ่าฮะ อ่า พักแห่งข้าวโพดก็ใช้ได้นะก็ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ มาเล่นสักด่านนะครับ ชื่อ ก็ที่เดิม อันนี้ไม่มีนกมีตัวหอน มา เตจับ
The zombies are coming.
รออยู่ ชื่อ บุ้ม นี้ไป ระวังข้าวโพดดักไว้ก่อนแล้วกันนะคะ ตรงนี้อ่ะ ชึบ ขึ้นลงมาเลย โพด เออ เออฟีดหน่อย อันนี้แปะบ้าง เออ มาแล้ว ลงมาโดนแช่แข็ง อีกตัวหนึ่ง โดนแช่แข็งตัวหนึ่ง บล็อกช้อยมา โหมาโดนต่อยไปเออโหมาโดนต่อยข้าวโพดแปะแมวให้หมดเลยเนี่ย อะไรอีกอะไรอะไร จุด จุด ตัวอะไรอ่ะ หน้ามันเหมือนตัวอะไร จระเข้เอามังกรสเดปดากอน พ่นไฟในเอเรียด้านหน้า เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายยู